สวยจริงอะไรจริง
โป่งคาม มีตำนานว่า พระนางจามเทวี ได้มีอัญมณีติดตัวที่เรียกว่า แก้วปวกข้าวแก้ว หรือแก้วปวกทางเหนือ ดูด้วยตาเหมือนรังปวกเป็นเจ็ดสี สีที่ฟ้องอยู่ในโป่งคามก็คือ เปรียบเสมือนสีในธรรมชาติ ในหลักวิชาการก็คือ 5 ธาตุ 7 สี ก็คือ 7 ด่านของเหมาซาน เขาจึงมีความเชื่อว่า เจ้าแม่นางจามเทวีเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาได้ก็ด้วยพุทธคุณของแก้วโป่งคามเม็ดนั้นนั่นเอง แก้วโป่งคามจะเป็นเอกในเรื่องความเชื่อทุกประการ หรือถูกยกย่องว่าเป็นสูงสุดของโป่งคามก็คือ โป่งคามบ่อโป่งหลวงของอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง บ่อโป่งหลวงคือบ่อที่ใหญ่ ถือเป็นบ่อที่มีค่าและพบเจอได้ยากมาก โดยเฉพาะเม็ดน้ำดีๆ จะหายากมาก มีการวิวัฒนาการของบ่อโป่งคามหลายยุคหลายสมัย แต่สุดท้ายด้วยพุทธคุณและพลังวิเศษของแก้วโป่งคามก็ยังยกย่องให้บ่อโป่งหลวงเป็นอันดับหนึ่ง โป่งคามซึมซับพลังงานชีวิตคล้ายๆหยก เวลาใส่ยิ่งใส เวลาใส่ยิ่งมีพลัง ยิ่งใส่ยิ่งมีราศี เพราะฉะนั้นโป่งคามที่มีการใส่เป็นระยะเวลานานๆ เชื่อว่าซึมซับพลังงานชีวิตมาก จึงเป็นของดีของวิเศษ โป่งคามเม็ดนี้ขึ้นมานานเป็นหลายร้อยปี มีการบูชามาหลายชั่วอายุคน เขาเชื่อว่าซึมซับพลังงานมาแบบเต็มที่ ท่านที่มีแก้วโป่งคามไว้บูชาหรือพกติดตัวนั้น จะเชื่อว่าจะเป็นใหญ่เป็นโต มีผู้ยกย่องสรรเสริญ มีราศี เหนี่ยวนำการค้าการเงินคู่ครอง ให้เข้ามาแบบถูกต้องถูกจังหวะอยู่ตลอดเวลา ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังหรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ